ตกบวกอยู่กลางทางแหมเสยนึกว่าล้อสิดุ้งแล้ว โอ้โห save ชีวิตเราได้ผ่านน้ำนำถนนนี่ฟูบจั่งซี้เลย สวัสดีจ้ามื้อนี้เจ๊หมวยสิพามารีวิว รีวิวช่วงล่าง <laughs> รอบนี้เราสิมารีวิวช่วงล่าง หลังจากที่เราเคยลงคลิปล้อล้นไปแล้วมื้อนี้สิมารีวิวช่วงล่าง ว่าเราเฮ็ดอิหยังไปแหน่ ครั้งนี้ไปเพิ่มโช้ค เปลี่ยนยาง เปลี่ยนแม็ก ยางเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
ยางขอบยี่สิบสอง แม็กกับขอบยี่สิบสอง
อืม
ยางแก้มน้อยๆ เตี้ยๆ โช้คนี่ก็จักรุ่นใดก็บ่รู้ล่ะ แต่ก็
อืม
เกือบแสน เพื่อ เพื่อหยังมันมีประโยชน์เด้พี่น้อง ที่เราไปลงทุนเฮ็ด ถึงตำรวจสิจับก็ช่างมันเถาะ <laughs> ยอมเสียเนาะ แต่ว่ามันก็เพื่อความปลอดภัยของเรานำแหละ เวลาเราขี่รถผ่านน้ำผ่านฝนแม่นบ่ล่ะ เวลาน้ำที่มันอยู่ข้างทางริมถนนทางโค้งจั่งซี้ มัน save ชีวิตเราได้ อันนี้ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวนำแหละ แล้วคันเว้าอีหลี มันก็เป็นไปได้ แต่ว่ากฎหมายเขาก็บ่ทันได้รองรับ แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่สิพามาเบิ่ง มาเบิ่งนี่แป๊บหนึ่ง ให้เบิ่งสภาพล้อล้น เราเราต้องมาเบิ่งทางนี้ เห็นบ่ สิเห็น สิเห็นว่ามันล้อล้น ฟึบ แฟบ ล้นกว่าเดิม ล้นแล้วก็ดอกยางเท่าไหร่ไม่รู้ ช่างมันเถอะ <laughs> จำบ่ได้ อันนี้ขอบล้อยี่สิบสอง แล้วเขาก็ใส่โช้คอันทางในนั่นจักยี่ห้อหยังบุนั่นอ่านเอา นี่ <laughs> พามาเบิ่งแต่บ่ฮู้ยี่ห้อ อันนี้ อันนี้น่ะโช้ค โช้คใหม่ไหม นี่นะเป็นโช้คใหม่แม่นบ่อืม เปลี่ยนโช้คใหม่ทั้งหมด นี่ นี่เฉพาะข้างหน้านะ ยี่ห้อตาดาว บาดนี้เราก็สิมา มาเบิ่งข้างหลัง ความชอบ ถึงคนขับสิตัวน้อย แต่ก็มักล้อใหญ่ๆเห็นบ่ล้นอย่างคัก ถึงล้อล้นจั่งซี้มันก็บ่ได้กระเด็นเข้าตาเข้ารถคนอื่นปานใดเดะพี่น้องสิเว้านะ จากที่ขี่รถนำก้นคนอื่นน่ะ หลายคันล้อเขาบ่เห็นล้น แต่กระจกคันนี้ถูกสะกิดไปแล้วสองเทื่อคือกัน เขาไม่ได้ล้นเลย แต่ว่าหินมันยังกระเด็นมาหาเรา แต่เราก็ <laughs> บ่รู้ว่ามันกระเด็นฮอดเขาบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งล้อหลัง ล้อหลังนี่มันก็สิมีอัน อันโช้คอัน รู้สึกว่าอันใหญ่ๆล่ะ ตอนเขาเอามาใส่น่ะพี่น้อง อิหยังก็บ่รู้ดอก แต่ว่าอันนี้ก็ยาง ยาง ยางขอบอิหยังก่อนนี่ ตากล้องบอกแหน่ สามสาม ประมาณนี้ล่ะ ผู้ใดอยากเท่จัดเลย
สามสามคูณสิบสอง
สามสามคูณสิบสองจุดห้า
จุดห้าศูนย์ขอบยี่สิบสองนะครับ
ขอบยี่สิบสอง
ใหญ่แฮง บอกว่าใหญ่มาก
ชาวบ้านเห็นเขาว่าป๊าดยางล้อรถไถบ่ <laughs> เดี๋ยวเรามาส่องเบิ่งโช้คข้างหลังมันสิเห็นบ่มักโช้คข้างหลังมันแห้งอ่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ ที่เขาเอาใส่น่ะ อันบักใหญ่เลยอ่ะ เออ นั่นแหละน่ะ สีขาวๆอ่ะ
สปริง
มันมัน save ได้นะพี่น้องตกหลุม ตกหลุมยางคักเลยแบบ ตกบวกอยู่กลางทางไหมเสยนึกว่าล้อสิดุ้งแล้ว โอ้โห save ชีวิตเราได้ผ่านน้ำน้ำถนนนี่ฟูบจั่งซี้เลย ยัง save ชีวิตเราได้อย่างน้อยก็ความชอบ ความปลอดภัยล้อล้นก็พยายามหลีกเลี่ยงขี่ยามมื้อคืน <laughs> แม่นบ่
มีด่าน
เราก็หลีกเลี่ยงด่านประมาณนั้นแหละ
บ่เข้าด่าน
ด่านก็สิประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง ถ้าถ้าถ้าเจอด่านนะ แต่ส่วนมากเราก็พยายามหลีกเลี่ยงด่านเราบ่ให้พ้อด่าน ประมาณนั้นอะพี่น้อง มื้อนี้มารีวิวรถให้เบิ่งเพียงส่ำนี้ แถม แถมมาเบิ่งเจ็ตสกีน้ำนำ
อื้อ
เอ้า หาย
โดดน้ำแล้วทางนั้นเพิ่นเล่นเจ็ตสกีอยู่พี่น้อง
เอาเท่านี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปอันรีวิวรถเราจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันเจ็ตสกีน้ำอีกเที่ยหนึ่ง
เย็นๆย่างเบิ่งอ้อมคันกัน
เบิ่งรอบๆ
บ่ได้แต่งหยังหลายเด้อพี่น้องก็สิประมาณ
คือซุ้มก็บ่ได้เสริม
บ่ได้ใส่อิหยังเลยคือเอาแบบเดิมๆแค่เปลี่ยนแต่ล้อกับโช้คเฉยๆบ่ได้บ่ได้ใส่เสริมอิหยังมากมายเพราะว่าทุนบ่หลายเนาะประมาณประมาณบ่ฮอดแสนหรอกพี่น้อง
อืม มีเงินเฮ็ดแต่ล้อกับโช้ค
ประมาณนี้แหละไม่ถึงแสนอันนี้รถเป็นของเจ้ที่เป็นคนขับเจ้สายลุย
ไหนกดถ่ายรูปดิกดถ่ายด้วยนิด
อ่าส่ำนี้แหละ
บ๊ายบาย คลิป คลิปนี้มีหยังก็คอมเมนต์มาเว้ากันได้เด้อจ้า เดี๋ยวสิลง เดี๋ยวนี้ล่ะ ลงต่อไปนี้เลย เออ
ยังถ่ายรูปยัง
เขาจะไปแข่งเหรอ?